สวัสดียามเช้านะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกมาหนักมากตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ตกมาโปรยๆ ตอนนี้ก็น้ำในสระนะคะ แบบเริ่มล้นขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ยังแห้งอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ พามาดูนะคะ อันนี้เป็นบ้านของน้องๆเด็กๆนะคะ ฮัลโหลบอบอยเขาชอบน้องโบโบโบโน่จะชอบมากเลย ชอบนอนเวลาฝนตก แล้วก็ผ้าห่มนะคะโอเคบอยฝนตกน้องจะไม่ออกไปไหนนะคะ ส่วนน้องแซนดี้กับเบเร่นี่ ออกไปลุยตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้อยู่มุมไหนของสวนวันนี้ เมื่อวานนี้น้ำยังไม่ถึง ยังไม่ล้นถึงตะพับนี้นะคะ มาตอนนี้ดูน้ำเริ่มล้นลงมาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกมาหนักมาก แล้วก็เมื่อวานนี้ในกะละมังอันนี้นะคะ เมื่อก่อนใช้เลี้ยงแหนแดง เมื่อวานนี้ ตรงนี้มีอยู่นิดนึงนะคะ ตอนนี้เต็มแล้ว ส่วนในนี้เนี่ย น้ำขึ้นมาถึงครึ่งเลยค่ะ เมื่อวานนี้แบบว่าไม่มีน้ำเลยนะคะ อันนี้ก็น้ำเต็มถังเลยนะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ไม่มีอะไรเลย เมื่อวานนี้ เอ่อ ล้างแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักก็เลย น้ำเต็มเลยนะคะ ดูต้นกล้วยของเรา ต้นกล้วยปากช่องห้าศูนย์นะคะนี่ งามมากๆเลยนะคะ ก็ลองเอ่อปุ๋ยหมักอะไรไปนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้งามมากๆ เดี๋ยวจะต้องตัดแต่งกิ่งแต่งใบแล้วนะคะ ใบล่างเริ่มเหลืองแล้ว ดูโซนนี้น้องแซนดี้ไปไหนมาแซนดี้ girl where have you been อ่าอันนั้นแฟนก็เพิ่งไปดูญาติพี่น้องกำลังหากบหาเขียดนะคะ ปลากำลัง เวลาฝนตกปลาจะปีนขึ้นมานะคะ เมื่อเช้าก็เห็นญาติได้ไปหลายตัวเหมือนกันนะคะ เมื่อวานรดน้ำไปนะคะ หลังจากไม่ได้ตกมาสองสามวัน มันแห้งนะคะ ก็เปิดสปริงเกอร์ไปตอนนี้ฝนตกมาบรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนอยู่อังกฤษเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆแต่โชคดีที่ไม่หนาวนะคะ อากาศเย็นสบายประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะคะ ตอนนี้ ดูนาข้าวของเราก็เขียวขจีนะคะ ฝั่งโน้น ต้นกล้วยของเรา อันนี้เป็นโซนผลไม้นะคะ ต้นกล้วยของเราก็ ฝังไว้ไม่แน่นนะคะ ก็มีการโยกเยก ล้มมาบ้าง เดี๋ยวจะต้องไปจัดการหน่อยนะคะ ดู อันนี้ขุดไม่ลึกนะคะ โอ้เมื่อวานนี้น้ำเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ ตรงนี้ ตรงสระนี้น้ำแบบ อยู่ก้นสระตอนนี้ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ดู ยูไรเกอร์ อะไร เป็นไรแก เด็กๆชอบเล่นน้ำ พยุงของเราก็งามมากเลยนะคะ พยุง ต้นจามจุรีต้นฉำฉา อันนี้เป็นกฐินเทพานะคะ ที่ปลูกไว้ เมื่อวานตรงนี้ก็ในคลองนี้น้ำแห้งนะคะ ไม่มีน้ำเลยมาเช้านี้โอ้โห น้ำ ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ประมาณ น่าจะครึ่งเขาได้ เดี๋ยวพาไปดูนาข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิอันนี้เป็น โอ้งานนี้จะทำเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ นี่เป็นข้าวเหนียวดำของเรา อันนี้หว่านได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ กำลังงามเลย เสียงกบเขียดร้องระงมเลยนะคะ เพราะฝนตกมาแบบ ยาวนาน ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะน้านาระเบียงนี่แบบว่าน้ำเต็มเลยนะคะ ต้องทำความสะอาดกันใหญ่ อันนี้กฐินเทพาประมาณ สองปี นิดๆนะคะ ทรงเขาจะสวยมากเลย โตไวมากๆนะคะ แล้วก็พยุง ส่วนยางนาก็ปลูกทีหลังนะคะ ยางนาจะโตช้าหน่อย แต่ก็ปลูก ซ่อมไว้นะคะ ปลูกแซมๆไว้ น้องแซนก็ไปลุย ในทุ่งนามานะคะน้องแซนดี้ นี่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็ปลูกแบบว่า แซมๆกันไปนะคะ นั้นกล้วย กล้วยปากช่องเริ่มแก่มากแล้วค่ะ ลูกแตกแล้วเดี๋ยวต้องไปตัด กิ่งตัด เครือแล้วนะคะ โอ้โห มีความสุขมากๆเลยนะคะ ฝนตกลงมาให้ชุ่มชื่น เมื่อวานนี้ร้อน แล้วก็ ไปทางไหนดี หลังจากร้อนมาสองสามวันนะคะ น้ำก็เต็ม อันนี้ก็เอาบัวบัวแดงแล้วก็บัวหลวงไปปลูกนะคะ ก็ลุ้นดูว่า จะ เกิดมาให้เรา ได้ชื่นใจไหมนะคะ ลงไปหลายรอบแล้วแต่ว่าปลากินหมดนะคะ ไปดูหน่อไม้สิ มีหน่อไม้ขึ้นมาไหม อันนี้เป็นไม้ ซางหมนนะคะ ได้กินไปหลายหน่อแล้ว อันนี้ก็ยัง ยังไม่เห็นนะคะ แต่โดนฝนคงไม่นานก็คงจะแตก หน่อออกมาให้ได้กินนะคะ บางอันก็เก็บไว้ใช้ลำนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น มะฮอกกานีนะคะ โตไวมากๆเลย อันนี้ประมาณเจ็ดเดือน เพิ่งปลูกนะคะ หลังปลูกตอนเดือน น่าจะปลายเดือนพฤศจิกา นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ของโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา ก็ มีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ เช้าๆนี้